ครับไปทุกตัวจะ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แล้วยางคุณช่วยก่อนได้กี่ตัว กี่ตัวเลย แปดตัว เอาไปที่เองเวทที่นะ
ไปดึงเองใช่ไหมฮะไปดึงยาเองใช่ไหม
หนึ่งเองเลยที่เองที่เอง ได้เลยครับพอแล้วพอแล้ว โอเคครับ มีก็จะ
อย่าร้องนะแก กลับไปนอนต่อ
ครับครับเอาเอายัง เอาไปแล้วยา
พิษสุนัขบ้านะคะ ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบ ชุมชนนะคะ เราจะเรียนกันเป็นประจำทุกปีนะคะ ซึ่งได้จัดขึ้นนะคะ เป็นประจำทุกปีนะคะ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยเป็นชุมชนแรกก็คือสัตยารามนะคะ วันนี้เราจะฉีดที่นี่นะคะ ทั้งวันนะคะ ก็พี่ๆ พี่ๆน้องๆอสมก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ทางเทศบาลเราก็มีการจัด
ประสงค์ กับผมนายสมศักดิ์ เขมรา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ในโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี
ตูล รองนายกเทศมนตรีเมืองสตูล เลขานุการเทศมนตรีเมืองสตูล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองสตูล หัวหน้ากองทุกกอง และผู้เข้าร่วมโครงการที่เคารพทุกท่านครับ โครงการควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในวันนี้ โรคพิษสุนัขบ้า เป็นโรคที่ต้องป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาด เพราะหากปล่อยแล้วทำให้เกิดการเสียชีวิต และที่สำคัญสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นพาหะนำโรค
ที่แหละ
ลงมารถไหน
เราเรียกว่าพี่ว่าพอมีลงเม็ดตกมาเป็นเลยไม่ต้อง ว่ากันกวักกวักกวักเออเอาจาก
ตัวนี้ไม่ร้ายใช่ไหม
ไม่ร้ายค่ะ
ร้ายไหมตัวนี้ร้ายไหม
ไม่ร้ายค่ะ
ตัวนะตัวนะ
ชน แม่มันเพิ่งเกิดนี่ฉีดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เออก็ฉีด
หนูไปฉีดแล้วหนูไปฉีดนะหนู
ดูกับดาค่ะ
วันวันวันเวลาคนแทงไม่ไม่ถ่าย
เราเป็นจำเป็นข้าล้างด้วยผมดีดกลับได้
มันเป็นอะไรมืออาชีพ
ดูหลอก
นี่ตัดข้าวนี่น้ำยาอยู่กันบอกไป
อย่าคิดพลาดเลยเนาะ
จับมาเรื่อยๆโอ้ยจับคนจับคนล็อกติดเลยไม่หลุดเลยอ่ะเวลาจับอ่ะ ไปยัง ไม่ฉีดที่เหรอ แล้วก็ฉีดแล้วอ่ะแต่อ้วนแบบนี้อ้วน
เอ้าหุ้ย ท่านไหนอันว่าไปเจอแค่อ้วนเลยนะ แม่แต่